4-5 รอบแล้วครับท่านผู้ชมไม่ไหว หนักหน่วง <laughs> โอเค มา ขนาดไม่ได้บัฟอะไรให้ศัตรูนะ ยังหนักหน่วง ถ้าบรรยายมาก็คือ ถ้าที่เล่นมาคือ เกือบชนะบ้าง แต่แพ้ตั้งแต่ต้นเกม <laughs> ส่วนมากแพ้ตั้งแต่ต้นเกม ก็เลยไม่ไหวเลยครับท่านผู้ชม ก็เลยค่อนข้างยากนิดนึง ไม่นิดอะ ทุก5 วิ โอเค ฝั่งนี้นี้ไป ต้องเดินเกมช้าครับ เป็นเด็กที่ต้องเดินเกมช้าที่สุด ถ้าเดินเกมเร็วคือแบบไม่ไหว <laughs> อยากจะร้องไห้ very hard หรือ hard มาเนี่ย อะไรนะ ดูดิ โอเค เปิดใช้งาน บวกชาวบ้านทั้ง4เลยนะ บวกตั้ง4เลยนะ ดูดิ บวกตั้ง4นะ ทองมา นี่ เนี่ย บวกตั้ง4เลยนะ อันนี้เท่ากับค่า ไม่ไป ไม่2 40กับ60สมบัติ นี่ไป ตู้ มาให้ฝั่งนี้ บ้าน โอเค ก็สร้างเพิ่ม อันนี้ก่อนแล้วก็ แค่3น่าจะพอ ใช่ยืนแค่3น่าจะพอแล้ว ดำ อันนี้มนต์ดำถือว่าดีครับค่อนข้างดีเลย ความเสียหาย ทุกหนึ่งวิจะสร้าง หายกับศัตรูที่ได้รับผลกระทบจากคำสาป อันนี้ต้องใช้แน่ๆมา แต่ถ้าฝั่งซ้าย มี นี่ครับยูนิตผี หนูที่ติดเชื้อครับผม ค่อนข้างน่าจะวุ่นวายนิดนึง คำสาป ต้องใช้คำสาปช่วย200เพิ่มเลเวล เป็นเดที่ต้องเพิ่มเลเวลค่อนข้างจะสูงด้วย แป๊บนะ อัพบ้านไม่ ยังไม่อัพยังไม่อัพ โอเค อัพเวล นี่แน่ มาอย่างนี้ ถ้ามาอย่างนี้ผมก็ต้องซื้อแล้วครับ ช่วยไม่ได้ครับ โอเคได้เงินมานิดนึง เมื่อตายเป็น active ตอนที่อันนี้ตายก็ถือว่าดีไว้ยื้อเฉยๆตัวยื้อเวลา มีเวลา ให้ผมตั้งตัวจะได้ไหม โอ้โหหายอย่างไว สร้างกำแพงขึ้นมา โอเค สร้างยืนอยู่ไปฝั่งซ้ายหน่อย อยู่ตรงฝั่งขวาเยอะเกินแล้วว่าดูดิ10ตัวไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้เว็บ6แล้วนะนี่ไง เผลอปุ๊บมาปั๊บเดี๋ยว ชอบมากเลย โอเค ชอบมากเลยเผลอปุ๊บแล้วมาปั๊บเนี่ย โอเคครับได้เงินมา100ครับผมเต็มๆได้เงินมานัวๆฮะรัวๆ ไป โอเค ต่อไปฝั่งนี้ อ๋อสร้างความเสียหายง่ายคือป้อมปราการฮะ มันคือป้อมปราการชนิดติดกับเพิ่ม ประชากรไปด้วย ก็ค่อนข้างดีมั้งนะ ค่อนข้างดีมั้งนะ ฝั่งซ้ายมีแค่4ฝั่งขวามีเป็น10คุณพระ นี่ไง เนี่ยการ์ดมนต์ดำก็ดีอย่างเงี้ยแหละ คือ2-3ตาไอ้ประมาณ10กว่าตาไม่การ์ดมนต์ดำไม่ขึ้นมือ <laughs> ไม่ขึ้นมือเลย ก็เลยค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง โอเค แล้วก็ ชึบ โอเค ขยายดีกว่ามา ไปอัพเงินครับแนวนะ ตะบอง โอเค นี่คำสาป เงิน ลดความเร็ว10วิ ค่อนข้างดี โอ้ไม่ทันตัวหนึ่งแต่ไม่เป็นไรครับ พวกจัดการได้อยู่แล้ว ตามจริงตัวเดียวไม่ค่อยคุ้มนะ แต่ก็ต้องใช้ ไม่เลยครับ2ทาง40วิ ช่วงพอ คนเดียว ต้องใช้ เป็นส่วนที่ต้องใช้อย่างมากเลย ใช่ก่อนที่จะถึง ต้องรอให้ศัตรูรวมกันก่อน รอบนี้น่าจะได้ใช้ฝั่งขวา อ้าว เผลอกดรี การ์ดไปก่อนเสียดายจุง โอเค โอ้โหคำสาป มาสองทางสุดยอด สุดยอดครับลูกพี่ ถ้ามาอย่างนี้ผมก็ลำบากสิครับลูกพี่ Damage อัพก่อนก็ได้ ชิป น่าจะเพิ่มประชากรอยู่ไหมใช่เพิ่มนิดนึงต้องสองตัว สองตัวเลยเนาะ สองตัวเลยนะพวกคุณ โอ้โหคำสาปขึ้นมือเซตโจร แปะขึ้นมือรัวๆ เข้ายังสวย เรามาฝั่งนี้ โอเค โอเคครับ 520ถือว่าค่อนข้างโอเค อันนี้สตันศัตรู1วิ ตันต้องวิหนึ่งเลยนะ เอาตัวนี้มาไป เปล่าหรอกค่อนข้างรำคาญอีเวนต์ของตัวนี้ เป็นอีเวนต์เจ้าปัญหา อีเวนต์เจ้าปัญหา 20กำแพง ชาวบ้าน โอเคน่าจะ โอ้โหสิ่งปลูกสร้างไม่ค่อยน่าพึงประสงค์เท่าไหร่ สิ่งก่อสร้างที่ไม่ค่อยพึงประสงค์ แต่ก็ช่วยไม่ได้ครับ ต้องใช้เหมือนเดิม อีเวนท์ที่ไม่ค่อยอยากให้มา มาแล้วเงินหายเนี่ยแหละ อีเวนท์ที่นับปวดหัวนับปวดหัว ฝั่งเดียวเนาะโอเค ยังดีที่มาฝั่งเดียวนะ ถ้ามาสองฝั่งเนี่ยทีมหาย หายเลยนะพวกคุณมาสองฝั่งเมื่อกี้ คำสาปสายป้อง ยึบยึบ เอา เอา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  อ่ะ อันนี้ก็ได้อ่ะ ก็ดูเขาสิก็ดูเขาสิ อุ้ยเงินสำรองเก็บไว้ก่อน <laughs> เป็นอันนี้คือไว้ใช้แบบเป็นเงินสำรองได้ค่อนข้างดี ดีมากเลยแหละไม่ใช่ค่อนข้างดีธรรมดา ชึบ โอเค โดนคำสาปเข้าไปโดนคำสาปเข้าไปโดนคำสาปเข้าไป โดนแบบหนักๆครับโดนแบบหนักๆจัดเต็ม เพิ่มมาอีก ไปฝั่งขวาแล้วเนาะ มาครับ โอ้โห อ้าวบอสเป็นตัวนี้เหรอ บอสตัวนี้จะพัฒนาเป็นหมูป่านะครับถ้าเท่าที่ ไปดูคลิป ทุกคนจะเห็นว่าตัวนี้ มีพัฒนาการทีไรก็หมูป่าครับ หมูป่าตลอดกาล ลืม เสร็จไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่เพื่อนข้าใครฆ่าเพื่อนข้าพวกเจ้าต้องตาย บวกครับ ไม่น่าพึงประสงค์เท่าไหร่ 6นี้ ต้องการกำแพงเพิ่ม อย่างด่วนฮะ โอเคโอเคไป ก็ต้องมาดูมาลุ้นกันว่า ระหว่างกำแพงกับคำสาปอันไหนมัน damage เร็วกว่ากัน <laughs> อยากได้อันนี้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ได้ ไม่ลืมอีเวนต์ ไม่ ไม่ได้เลยอะ ไม่ได้การละ ไม่ได้การละอย่างเงี้ยมันอันตราย เสียทองครึ่งนึง ตัดทองมา ความรู้สึกว่าจะชิวเกินแล้วนะ Necromancer อันนี้ต้องเอา <laughs> ต้องเลือกฝั่งไหนสักฝั่งอะ ทำได้ฝั่งขวาแล้วกัน เพราะทางตรงนี้ ถ้าข้างหน้ายืนไม่สวยก็ต้อง หมดยัง หมดแล้วใช่ไหม คำสาปครับผม ก็ต้องมาดูกันนะ นี่สโลครับ สาบต่อ <laughs> ก็เป็นเด็กที่เล่นการ skill ที่ค่อนข้างที่จะบรรลัยกับศัตรูนะฮะ ความบรรลัยนี่แหละคือความสนุกสนาน เตี้ย ครับผม ครับต้องอัพครับ ช้าวันนี้คือความชิบหายครับต้องรีบอัพเลยครับ อ๋อนึกว่าดวงจะไม่ดีแล้ว ได้เงินมานิดนึง จ่ายไป100ได้มา300กำไรแค่2แค่นั้นนะครับกำไรแค่200ตอนนี้ก็ยังเป็นตัวนี้อยู่โอเค ตรงนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวได้ ตอนนี้มีโคมเตอร์ฝั่งนี้ อ่ะสโลก่อน โอเค ตั้ง damage เรื่อยๆตั้ง damage เรื่อยๆ ฝั่งนี้มีแล้ว ถ้าตามจริงอ่ะตัวนี้ถ้านักบวชหญิงอ่ะให้ชัวร์อย่างน้อยฝั่งหนึ่งต้องมี2ตัว ต่อฝั่งนะ ไม่งั้นคือไม่ไหว โอเค อันนี้ดีกว่า ชึบ ฝั่งนี้สร้างได้อยู่แล้ว ชึบชึบ ไปหาพ่อค้าครับ มาครับผมตัว ก็เป็นการกันร้านค่อนข้างดีนะครับ แค่ค่อนข้างแต่ก็ไม่ได้ว่าเขาจะดี โอ้ลืมใส่คำสาป ต้องใส่ เราจะเพิ่มต่อ โอเค อือฮึก็ถือว่าโอเคอยู่ระดับหนึ่งนะ มีครู มาเป็นคนนี้ตัว ใช่ ก็คงมาเป็นคนนี้ ที่ผมเงียบไม่ใช่เลยนะผมต้องตั้งใจเล่นนะ เงียบค่อนข้างนานใช่ไหม กดไงครับโอ้ กดไงอะกดไงอะกดไงอะ กดไงอะก็ดูสิ ดูสิ ดูวิญญาณ ล่อนไปล่อนมาสิ โอ้โหสะสมไงเนี่ย แล้วมันไม่ใช่ว่าจะโผล่มาเรื่อยๆนะ ตัวตะบองกี่ตัวแล้ววะ นั่นน่ะสิไม่รู้เลยนี่ โคเมนเซอร์มา แบบครับผม ดูอีกเหรอ เอามาก่อน ได้ใช้หรือไม่ค่อยว่ากัน สิ่งที่ได้ใช้คืออันนี้ อันนี้ต้องเพิ่ม ใช้บ่อยด้วย อย่างนั้นก็ต้อง เพิ่มพลังของกำแพง ขึ้นอยู่กับชะตากรรมครับคนนี้ ค่อนข้างดี ตีไวมาก ตีไวขนาดนี้ก็ใส่คำสาปไปก่อน ตัว KPE ฝั่งซ้ายเป็นไงบ้าง ก็น่าจะโอเคขึ้นนิดนึงแล้วมั้งนะ กระบองเช็คกี่ตัวน่ะ3กระบองฝั่งนี้ก็3นี่ครู โอเค โอ้โหครับ ไปมาดิ เอามาทำไมครับ ลืมไปว่าเอามาทำไมครับเมื่อกี้ เอามาไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ เอามาคือไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับการในนี้ ครับ เหลือ80เอามาไว้ก่อน ถ้างั้น เสียหายหนักเสียหายหนัก เสียหายหนักเสียหายหนัก รับการกบฏมา โอเค อ่านไม่ออกเหมือนกันฮะเมื่อกี้ เพราะตัวหนังสือเล็กๆเพิ่มมา แค่นี้ก็ยังดี ดูอีก โอเค ที่จะซ้ำ ใบนี้ ได้มาจ้ะ โอเค ย้ายมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ต้องมาซ่อมครับ อืม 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 ครับ ชิปมาฝั่งนี้ อือหือ300เบาไป ยังไม่พอยังไม่พอ damage ยังไม่พอ ผมกลางขึ้นมา อือหือ ไม่ติดด้วย อืม อืม โอเคประมาณนี้ก็ประมาณนี้ อือหือสตัน ครับพวกติดกันนะ โอเค โอเคครับโอเคได้จบกัน จบสักที อู้หู เอาสลันทดเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม โอเค ก็ เนื้อหาตามคลิปก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเป็น deck ที่ค่อนข้างที่จะเล่นยากครับ คือส่วนมาก ตัว damage ใน deck เนี้ยตัว damage ค่อนข้างจะน้อย น้อยมาก ตัวยืนก็น้อยน้อยด้วย เลยต้องเน้นเป็นการเน้นจำนวนกับเน้น พลิกแพลง skill การ์ดนะครับ โอเค ต่อไปครับ อีก deck หนึ่ง deck สุดท้าย แต่ก็ไม่ท้ายสุดนะ deck ทหารเรือหรือนักสำรวจทะเลนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณนะครับ